โอเคครับ มารีวิวเจ้าตัว AW Custom Glock 17 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล่องนะครับ มาเปิดกล่องกัน ตัวนี้ก็มีปืนกับแมกกาซีนนะครับ มาดูตัวปืน นะครับ สภาพถือว่าโอเคนะครับ เป็นตัวที่ผมเคยลงรีวิวลูกค้าซื้อไปนะครับ แล้วลูกค้าลองเล่นแล้ว เขาบอกว่าไกมันน่ากลัวนะครับ แล้วตัวนี้ up bearing แล้วนะครับ แล้วก็เป็นไกแต่งของ WE นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นบ่อแม็กแต่ง นะครับ แล้วดูที่แมกกาซีนตัวนี้ถ้าเป็นตูดเดิมเขาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตูดนี้มันเป็นตูดแบบ CNC นะครับ มันเป็น Made in USA นะครับ ถือว่าตัวนี้ คือตูดมันแข็งแรงนะครับ แล้วก็ สวยงามด้วยให้มันเข้ากับสีแม็กนะครับ ที่ผมบอกไกมันน่ากลัวมันน่ากลัวยังไงนะครับ เนื่องจากไกแต่งเนี่ยเขาจะเป็นไกเบาแล้วก็ตัวนี้ up bearing แล้วนะครับ มันเป็นไกเบานะครับ ผมจะกดให้ดูนะครับ แค่คุณแตะนิดเดียว นิดเดียวเองครับ มันก็ลั่นแล้ว เดี๋ยวเอาก๊อก19มาเปรียบเทียบให้พวกท่านดู นี่คือก๊อก19นะครับ ไกจะค่อนข้างลึกและเหนียว แล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะ ลึกกว่านะครับ ระยะมันมีระยะเดินไกปุ๊บพอสุด ไกตัวเนี้ยมันจะแข็งกว่านะครับ มันเลยทำให้เวลาลั่นไกมันจะไม่เร็ว นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย ระยะเดินไกสั้นและนิ่มมากนะครับ แล้วก็ลั่นไก แค่กดเบาๆนะครับ ไม่ได้ออกแรงเยอะมากเหมือนเจ้าตัวก๊อก19ด้วยนะครับ มาให้ดูภายในนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นของ fiber optic เป็นแบบ fiber optic นะครับทำให้ท่านใช้งานในที่มีแสงเยอะได้ง่ายนะครับ อันนี้ดูตัวภายในกัน ตัวนี้ผมก็ล้างทำความสะอาดลงจระบีขาวไปแล้ว up bearing แล้ว นะครับทำให้ยิงได้ smooth ขึ้น นะครับ สไลด์เราก็จะไม่ติด นะครับผม แล้วดูตัวท้ายเป็นแบบ สัญลักษณ์เหมือนในหนังเรื่อง Green Hornet มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวปิดท้ายนะครับ มันเป็นทรงแบบก๊อก17น่าจะเป็นท้ายตัดก็คือจะเป็น M4 Gen 4 นะครับ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ custom จากโรงงานเจาะ port จากโรงงานเลยนะครับท่อนอกท่อในก็เป็นแบบนี้จากโรงงาน ไม่ต้องห่วงเรื่องความเสียหายตัวนี้ยิงดีมากนะครับ ผมด้วยความที่เป็นสูบแดงด้วย นะครับ ตัวนี้อาจจะราคาสูงหน่อย 3,200 บาทนะครับ แต่ได้อุปกรณ์ custom ขนาดนี้ ท่านว่าคุ้มไหมมาพร้อมกับกล่องด้วยนะครับ แล้วก็ยิงดีด้วยสูบแดงเหนียวทนอึดแน่นอนนะครับผม โอเค ต่อไปเป็นการทดสอบยิงกันนะครับ
ครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว AW Custom Glock 17 นะครับ เป็นงาน custom มาจากโรงงาน แต่ไกเนี่ย ไกแต่งนะครับ ไม่ใช่ไกเดิม ไกเดิมมันจะเป็นคล้ายๆพวก Glock 17 Glock 19 ตัวธรรมดานะครับ ผมเลยมาจับใส่ไกแต่งที่แจ้งไปต้นคลิปนะครับ ผมมาทดสอบยิงกันนะครับ มาทดสอบยิงแล้วก็มาอัดแก๊สกันก่อนนะครับผม กดคาไว้นะครับ 6-10 วินาทีโดยประมาณนะครับ แล้วค่อยๆปล่อยนะครับผมทำไมถึงต้องค่อยๆปล่อยนะครับท่านใดบางกดปุ๊บแล้วปล่อยปุ๊บให้แก๊สมันลั่นดังปุ๊บนั่นก็ไม่ควรนะครับเนื่องจากอันนี้อาจจะเห็นยากหน่อยนะครับเดี๋ยวผมดึงอันนี้ลง นะ เพราะท่านเห็นไหมว่าไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะครับว่ามันมีโอลิง ตัวเล็กๆอยู่นะครับอยู่ด้านในกล้องไม่โฟกัสนะครับจะมีโอลิงตัวเล็กอยู่ด้านในนะครับซึ่งมันมีโอกาสที่จะเด้งหลุดหายได้ก็ถ้าท่านใดก็สามารถหาพวก เรียกว่าปลอกสายไฟมาใช้แทนได้ถึงดูหนาๆนะครับแต่ถ้าเบิกใหม่ก็คันละ20 บาทนะครับส่งมาทำก็ไม่คุ้มสำหรับค่าส่งไปส่งกลับนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็100 กว่าบาทนะครับไม่คุ้มกันนะก็พยายาม save นิดนึงนะครับผม ฝากเวลาใส่ลูกนะครับ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้มีช่องใส่ลูกให้ นะครับ เดี๋ยวตัวหลังๆเนี่ยเวลาผมทดสอบผมจะใส่ลูกเยอะขึ้นนิดนึงนะครับไม่นิดนึงหรอกเยอะมากนะปกติจะ test อยู่ประมาณ4 นัด 5 นัดนะครับตอนนี้ก็ test ประมาณครึ่งแม็กโดยประมาณนะครับเพื่อให้ท่านดูว่าระบบยิงเนี่ยปกติจริงไหมนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่โอเคกับการที่แบบผม test น้อยแล้วดูเหมือนมันยิงได้นะครับจริงๆมันก็ยิงได้แหละแต่ด้วยความสบายใจของลูกค้านะเพราะมันมีหลังไมค์มาหลายๆท่านเวลา ซื้อตัวที่ผมรีวิวแล้วท่านก็ให้ดูผมว่าพี่ใส่ลูกเยอะให้ดูหน่อย test ให้ดูหน่อยประมาณสัก10-15 นัดผมก็นี่ก็ตึงๆประมาณ10 นัดนะครับแต่ก็ แม็กมันใส่ได้ประมาณ 20-25 นะครับแล้วไม่ควรใส่ถึงประมาณนั้นเอาจริงๆก็ใส่เต็มที่คือ15มากสุดก็ไม่ควรเกิน20นะครับเพราะว่าการสปริงล้านะ มาทดสอบนะครับทดสอบยิงพร้อมวัดความแรง นะครับผม มาผม292 319 320ไม่ขึ้นนะครับ325ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ323นะครับ ความแรงเนี่ยผมยิงไปประมาณ7นัดแต่ติดแค่5นะครับนัดแรก292นะครับอาจจะมีการเพี้ยนนิดหน่อยนัดที่2 319นัดที่3 320นัดที่4 325นัดที่5 323นะครับด้วยความที่มันเป็นลูกสูบแดงด้วยความแรงอาจจะไม่ได้มากกว่าปืนปกติแต่ด้วยความคงทนของลูกสูบนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับความแรงอาจจะขึ้นได้ถึง320นะครับแต่ไม่เกิน350นะครับยกเว้นบางรุ่นที่ทำมันแต่งแรงมาแล้วจากโรงงานนะครับผมโอเคไหมก็คือระบบยิงเนี่ยคือปกตินะครับว่าความแรงถือว่าปกติเนาะมาทดสอบยิงให้หมดแม็กเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ เห็นไหมว่าปืนปกติ นะครับผมยิงลูกหมดสไลด์ค้างปืนไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับยิงได้ปกตินะครับ ต่อไปจะเป็นการ หลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับเราควรที่จะอันดับแรกเอาแม็กออกก่อนนะครับ อันดับที่2โดยการดึงสไลด์ลงแบบนี้ไม่ควร ดันตัวสไลด์ลงนะครับเนื่องจากการสไลด์ร้าวหรือ แตกหักได้หรือมันสึกนะครับแล้วก็ลั่นไกที่ครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับโอเคไหมนะครับท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ